ถูก เรื่องไว้ให้ลูกสาวมารับเสียลูกหลานก็จะให้ลูกให้กาดให้ การก็ได้รับเสียรับหาเด้อบัดนี้ไปละบัดนี้
ไหว้แล้วไหว้อีกสาธุเด้อจะปูสารประกรรมเลย มื้อนี้
ขอหลวงปู่ดมก็ได้
หลวงพ่ออุดม ภูมิบ้านภูมิเมืองเฮา ปกปักรักษาลูกหลานเด้อ ลูกหลานเอ้ยทำมาหากิน
สู้เด้
แนวใด
อบัดนี้
ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเลยสาธุสา
เอาของยาขอให้คน เราหมากสูบยาเด้อบัดนี้ล้างปากกระเทียมหมากสูบยา แดงไว้ให้ จ้างลูกมารับเศษลูกหลานก็จะให้บกให้ขาดให้แค่บ้านคนได้รับเศษรับหา
ใส่กัดมืดมือ ข้ามคำ ปากบ่ได้เอาใบตองมาซ้ำเอาใส่
เอาตองดอก เอาเทียนออกจาก
บ่ได้นำ
ใส่ถุงยางเอาซะ
ปาดใส่นี้บ่ปาดใส่ถ้วยนี่ละเออ
บ่ว่ามึง
ยากัดอุ้ยหักหมดอีหมอนี่เนี่ยอุ้ย
น้ำก็ปาดมา ไม่ก็ให้เต็มให้เต็มอย่าให้บกให้ขาดอย่าให้เป็นโรคเป็นภัยหูก็ฟังเอาแต่สิ่งดีๆอันใดขี้ร้ายอย่าให้ได้ยิน หางก็อันใดขี้ร้ายก็กวาดหนีอันใดดีก็กวาดใจ แก้มพ่วมพัวผู้ใดเห็นไปฮักให้หอมให้เอิ้นใจเอิ้นหา
นะ
ยื่นแต่ว่าเงินก็เป็นเงินบ่ทองก็เป็นทองเอาแต่สิ่งดี
อ้าวขอยาเอ้ยกินแล้วกินอีกเอ้ย
กล้วยเอาไปอยู่บ่เอาไว้ก็ดู
ๆจะกูสิเอาเหรอกล้วย
เอาเนี่ย
นั่นอยู่ตัว
ข้างใส่ใส่กล่องเลยงาม
ปลาดังปลาดัง
ดื้อ
ดังกระดูดหาเงินหาทอง
ยาปูยาปูเอ้ยยาปู
ตั้งกลางงามอยู่ตัว
ยาปูอย่าให้คนดื้อเลยเด้อยาปูเด้อ จ้านั่นล่ะยาปูอย่าให้ลูกดื้อหลาย
กินแล้วบัดนี้ลูกหลานรับสีเด้อสีสังเด้
อย่าให้
อบัดนี้
ดื้อเลยเด้อยา
สาธุ ดูมา
ยาปูอย่าให้ลูกดื้อเลยเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอ้ย อุ้มดีๆเบิ่ง
นี่ก็ไปใส่วะผู้ใหญ่
เขาไปขายของตัว
ขายของเข้ม
คือน้ำพริกน้ำน้อง
เขาก็บ่เคยเห็นนะคือเที่ยวก็ยัง
ขายของขายอีหยัง
รับคนงานไปเป็นเวียกเป็นงานนั่นแหละวะ
ขายอีหยังดอก
ผู้ก็
เฝ้ามาเนี่ยกูยังเฝ้า